เดือนสี่มปลายปีหนึ่ง เพราะผมอยากจะมีสมาธิกับการวาดการ์ตูน อืม แล้วก็ เรียนไม่เก่งอะไรทำนองนั้นก็เลย สมัครเข้ามา ในโรงเรียนตกมาตรฐาน อืม ใส่เสื้อแจ็คเก็ตคลุมทับชุดกะลาสีอยู่ด้วย แต่คนที่นั่งข้างๆดันเป็นสาวนักเลงซะงั้น
อืม อืม
ออร่าน่ากลัวชะมัด วาดการ์ตูนให้ใจสงบลงดีกว่า
เฮ้ย
เธอน่ะ ฉันจะเป็นคนปกป้องเอง
นี่นาย วาดรูปเก่งไม่เบาเลยนี่นะ
เพราะผมเป็นโอตาคุนะครับ
เฮ้ย ช่วยวาดรูปของเขาหน่อยเด้
เยอะ มีการขู่บังคับให้วาดรูปหน้าเหมือนด้วย เราควรจะวาดออกมายังไงดี เอ่อ วาด เสร็จแล้ว ครับ ว้า เธอจ้องรูปตาแทบถลนเลยอ้าววาดรูปไม่ถูกใจเธอกันสินะ วันนี้ของปีหน้าจะเป็นวันครบรอบวันตายของเรากันเหรอ
เฮ้ย
ครับ
นะ นะ นี่ นี่เขาดู น่ะ น่ะน่าน่ารักถึงขนาดนี้เลยเหรอ ตกใจแทบแย่เลยอ่ะ
จุดอ่อนของสาวนักเลงม.ปลายที่นั่งข้างๆอืม น่ารัก
น่ารักอ่ะ น่ารักที่สุดเลย อุ้ย อุ้ยด้วยอ่ะ
ข้อที่หนึ่ง การที่ถูกคนอื่นมองว่าตัวเธอนั้น น่ารัก เดือนสี่มปลายปีหนึ่ง โอตาคุตัวคนเดียวที่ฝันจะเป็นนักวาดการ์ตูนอย่างผม กลับมีนักเลงสาวมปลายสุดน่ากลัว มานั่งอยู่ข้างๆ
เฮ้ย เฮ้ย
ครับ
นายอ่ะ ชื่ออะไร
ฮา ฮายาชิครับ
อ่าแล้วชื่อจริงอ่ะ ภาพวาดเหมือนที่นายวาดให้คราวนั้นนะนะฉันใช้ติดฝาห้องอยู่แล้วทีนี้ เราก็เป็นพวกเดียวกันแล้วนะ
พวกนั้นเหรอ
อืมเรียกกันด้วยชื่อจริงเนี่ยละเป็นพวกกันไวดี
พวกเนี่ยหรือว่าจะหมายถึงเพื่อน เอ๋นี่มันภาษาในการ์ตูนนักเลงงั้นหรือไงอ่ะ ฮายาชิ อิซึกิครับ
เฮ้ฮายาชิอิซึกิชื่อเท่ดีนี่นะ
อะ
ฉันชื่อฮิโนะอายากะอิซึกิเรียกฉันว่าอายากะก็แล้วกันนะ
เอ๊ะ เรียกกันแบบความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากเกินไปแล้ว
เป็นอะไรไป เรียกฉันด้วยชื่อจริงซะสิ
อะ อะ อา อายากะซัง
เหรอ มีซังต่อท้ายด้วยเหรอ ไม่ต้องมีคำต่อท้ายก็ได้นะ อิสเกะ
อะงะเงอ ขอเรียกลงท้ายว่าซังด้วยเถอะนะครับ เพราะนี่เป็นครั้งแรกของผมเลย ที่ได้เรียกชื่อของเด็กผู้หญิงนะ
อะ อะอะ อะอะ เด็กผู้หญิงเหรอ เลิกโถ่ย เอาจริงดิให้ตายเถอะ
จุดอ่อนของสาวนักเลงม.ปลายที่นั่งข้างๆ ข้อที่สอง การที่เธอถูกมองว่าเป็นเด็กผู้หญิง
ฉันเป็นเด็กผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ สิ่งมีชีวิตที่น่ารักขนาดนั้นอ่ะฉันเป็นได้อย่างนั้นเหรอ เจียดนอกบทไปไกลมาก <laughs>